เกณฑ์การเทสร่างกายสำหรับผู้สมัครเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งใหม่ ที่ผ่านมาหลายคนสมหวังกับการเทสร่างกาย เพื่อสมัครเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งใหม่ และก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ผิดหวังสำหรับเกณฑ์การให้คะแนนการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย การสมัครเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งจะมีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายอยู่สามท่า ได้แก่ หนึ่ง ท่าดันพื้น สอง ท่าลุกนั่ง สาม วิ่งระยะทาง แปดร้อย เมตร ในท่าที่หนึ่ง ท่าดันพื้น ผู้สมัครชายพยายามทำให้ได้ ยี่สิบสอง ครั้งภายใน สอง นาที จะได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ผู้สมัครหญิงพยายามทำให้ได้ สิบห้า ครั้ง จะได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ท่าที่สอง ท่าลุกนั่ง ผู้สมัครชาย พยายามทำให้ได้ สามสิบสี่ ครั้งภายใน สอง นาที จะได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม สำหรับผู้สมัครหญิงพยายามทำให้ได้ ยี่สิบห้า ครั้ง จะได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ท่าที่สาม ท่าสุดท้าย วิ่งระยะทาง แปดร้อย เมตร ผู้สมัครชาย พยายามวิ่งให้ไม่เกินเวลา สาม นาที สิบห้า วินาที จะได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ผู้สมัครหญิงพยายามวิ่งให้ได้ไม่เกิน สี่ นาที จะได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม เมื่อทดสอบร่างกายเสร็จแล้ว รอประกาศผล ขอให้สมหวังทุกนาย